สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรา WHYNEW Channel กลับมากับฉลาดเกมส์โกง เดอะ ซีรี่ส์ อี พี ห้า และ หก ที่ผ่านมากว่าที่ผมจะทำคลิปออกมาในแต่ละ อี พี มันกินเวลาจนชนสัปดาห์เลยนะครับ ทางช่องของเราเลยขอรวม สอง อี พี เป็น หนึ่ง คลิปนะครับ ส่วนเรื่องการเล่าเรื่องจะสรุปให้กระชับขึ้น ไม่ได้เล่าเจาะทุกซีน เพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับ เพื่อนๆคงรู้ว่าเราจะอ้อนวอนขอร้องเพื่อนๆว่าอะไร เหมือนเดิมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง มีเฟซกดเฟซ มีใจให้ใจ มีไลน์แลกไลน์กันนะจ๊ะ เอาละถึงเวลาแล้ว ไปฟังไปดูกันเลย เกริ่นก่อนว่า อี พี ห้า เรื่องก็จะต่อจาก อี พี ที่แล้วทันที ที่แบงค์ตามจับลินนะครับ ก็แน่นอนว่าครูที่ตามมาถึงก็ถามแบงค์ แบงค์ก็บอกว่าไม่เจอใคร เอาละเราจะมาสรุปเล่าสั้นๆก่อนว่า อี พี นี้จะดำเนินเรื่องไปกับ สาม ตัวละครนะครับ คือลิน เกรซ แล้วก็ผอ เริ่มที่ลิน ที่ลินรอดมาได้ เธอก็ไม่ได้สบายใจ และคงจะร้อนใจ เลยให้พัดคืนเงินส่วนของวันพรุ่งนี้ให้กับลูกค้า ลินคงไม่สามารถช่วยใครได้แล้ว แม้กระทั่งพัดหรือเกรซเอง ตกเย็น ลินก็มาหาแบงค์ตามที่ได้คุยกันไว้ ปรากฏว่าแบงค์ไม่ยอมคุยด้วย เขาบอกแค่ว่าเขาโกหกให้ลินไปแล้ว ทำให้ลินต้องเดินตามมาปรับความเข้าใจ เธอบอกว่าโรงเรียนโกงพวกเราก่อน แบงก์ก็บอกว่ามันมีทางหาเงินได้อีก ลินก็เถียงกลับว่าต้องทำยังไง ต้องช่วยงานที่บ้านแบบแกหรอ ทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองคนยิ่งร้าวไปกันใหญ่ แบงค์เลยตอบกลับไปว่าที่ลินพูดมา ลินแค่หาข้ออ้างที่จะทำผิด แล้วแบงก์ก็เดินหนีไป ลินก็เจ็บนะครับแบบนี้ โดนจับว่าโกง โดนจับว่าโกหก ธุรกิจโกงข้อสอบก็พัง และความสัมพันธ์กับแบงก์ก็แตกสลาย ส่วนทางด้านเกรซก็เริ่มที่พัดมาส่งที่บ้าน พร้อมของขวัญใหม่จากพัด ก็คือ iPhone เครื่องใหม่นั่นเอง ด้วยความรู้สึกผิดบางอย่าง ทำให้เธอบอกว่าไม่ต้องซื้อให้ก็ได้ แต่ถึงพูดอย่างนั้น เกรซก็รับมาโดยดี วันนี้คือวันที่เกรซต้องไปห้องเชือดที่บ้านโต้งแล้วนะครับ โต้งก็ทักมาว่าเขาจะมารับ แต่เกรซบอกว่าเธอจะไปเอง และก็มีคนโทรหาเธออีกคน ก็คือลิน เกรซเลยไปหาลินที่บ้าน เกรซก็ปลอบลินด้วยความรักเพื่อน ซึ่งเธอก็เข้าใจเรื่องที่ลินต้องโกหก เกรซเลยเตือนสติให้โฟกัสที่เรื่องทุนก่อน ก่อนที่จะนึกถึงแบงค์นะครับ ว่าแล้วทั้งคู่ก็บอกรักกัน แต่แล้วโต้งก็ทักลินมา เกรซที่รู้ตัวแล้ว เลยจำใจต้องรีบออกจากบ้านลิน ไปหาโต้งทันที ลินที่มาส่งเกรซหน้าบ้าน หลังจากที่เกรซออกไป อยู่ๆ พัดก็มารับลินไปตามดูเกรซสวมวิญญาณนักสืบ เกรซก็เข้าไปในบ้านโต้ง แน่นอนว่าโต้งจะเริ่มเกมของเขา เกรซก็พยายามบ่ายเบี่ยง โต้งเลยงัดไม้ตายออกมา เขาส่งภาพพัดกับสาวคนอื่นให้เกรซดู เกรซนิ่งไป ก่อนจะบอกว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าพัดนอกใจ แต่เป็นเพราะเธอรักพัดเธอเลยยอม เธอว่าตัวเธอดีแค่ไหนแล้ว เพราะตัวเองนั้นไม่ได้ดูคู่ควรกับพัดเลย แล้วเกรซก็ร้องไห้ครับ แต่ด้วยความที่โต้งเป็นแฟนคลับ เขาเลยรู้ว่าเกรซแสดงละครด้วยเทคนิคการจิกขาของเธอ โต้งที่จับได้ก็จะเริ่มเดินเกมต่อ เขาค่อยๆเอามือมาจับขาเกรซครับ ปรากฏว่าจับขาเกรซแต่ได้หมัดพัดไป พัดเข้ามาช่วยเกรซได้ทันเวลา แต่ก็หัวเสียไม่น้อย โต้งที่เข้าตาจนก็เลยแฉเกรซเลยครับ ว่าที่เกรซมาหาเขาเพราะอะไร กลายเป็นว่าโต้งสร้างโจทย์ให้เกรซเพิ่มนะครับ กับทางพัดเกรซก็บอกว่าพัดไม่ควรโกรธเธอ เธอทำไปเพราะจำเป็น และพัดเองก็มีคนอื่นเหมือนกัน พัดเลยพูดออกมาคำนึงว่างั้นเราหายกัน ก่อนพัดจะเดินออกจากบ้านโต้งไป ลินที่เดินหนีเกรซออกมา ก็ประกาศตัดความสัมพันธ์กับเกรซทันที ลินบอกว่าที่ผ่านมาเธอไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง ที่ผ่านมาเกรซเล่นละครตลอดหรือเปล่า การที่เกรซบอกว่าเกรซอยากเล่นละคร ลินก็ช่วยเกรซ ลินก็ยังชมเกรซว่าลินคิดว่าเกรซเล่นละครเก่งมาก ก่อนที่เธอจะเดินหนีเกรซไป เล่นเอาเกรซลงไปร้องไห้ แต่เธอไม่ได้ร้องไห้คนเดียว เพราะในบ้านโต้งก็นั่งร้องไห้ที่อดซ้ำ แถมยังโดนต่อยอีกต่างหาก แต่เดิม แก๊งที่เริ่มมีรอยร้าวอยู่แล้ว เพราะความอยากเป็นนางเอกของเกรซแท้ๆ ที่ทำให้รอยร้าวมันปริแตก สรุปว่าช้ำกันทั้งสามคน เกรซ เสียแฟน เสียเพื่อนรัก พัด ก็เสียแฟน นี่ยังไม่นับกับเสียเงินนะครับ อันนี้ผมล้อเล่น ส่วนลินเองก็เสียทุกอย่าง เสียธุรกิจ เสียเพื่อน เสียความรู้สึกที่ตัวเองต้องโกหกแบงค์ โกหกพ่อแม่ แต่กลายเป็นว่าเธอก็โดนเพื่อนรักโกหกเสียเอง ทางผอ.ก็สวมวิญญาณเชอร์ล็อกโฮมไม่ก็โคนัน สืบสวนคดีโกงข้อสอบ เริ่มจากไปสอบถามแบงค์ แล้วก็ไปดูที่เกิดเหตุที่ห้องโสตซักไซ้กดดันปิงจนลนลาน หลังจากนั้นเห็นลินเล่นเปียโนเพลินๆไม่ได้ ก็ลากลินมาสอบสวนที่ห้องผอ.ล้อเล่นนะครับ เขาประกาศผ่านเสียงตามสาย เอาล่ะ ผอ.เริ่มไล่เรียงตั้งแต่ข้อสอบที่ไม่ได้หลุดเอง เพราะเก็บไว้ในเซฟจนถึงวันสอบ อีกประเด็นคือคำตอบในโพยก็ถูกทั้งหมด คนที่พอจะทำได้ก็มีแต่ลินกับแบงค์ แน่นอนว่าลินปฏิเสธ เธอบอกว่าเข้าใจที่สงสัยเธอ แต่มันไม่มีหลักฐาน ผอ.เลยเรียกไพ่ตายออกมา ไพ่ตายของผอ.ก็คือแบงค์ ในเมื่อคนที่ทำได้ก็คือทั้งคู่ ต้องมีใครสักคนที่ทำ ผอ.รุกหนัก แต่ลินก็ยังไม่ยอมอีก จนผอ.ต้องกดดันอีก ว่าทุนเรียนฟรีของแบงค์จะถูกยกเลิก เล่นเอาทั้งลินทั้งแบงค์อึดอัดกันทั้งคู่ เมื่อโดนบีบรัดขนาดนี้แล้ว ลินก็ต้องยอมรับว่าเธอเองที่เป็นคนโกง นั่นทำให้ลินโดนเรียกผู้ปกครอง ผอ.ก็ถามต่อว่าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง แต่ยังไงลินก็ไม่ยอมบอก ผอ.ก็งัดความร้ายออกมาอีก ผอ.ว่าจะลงโทษลินด้วยการตัดสิทธิ์ไม่ให้ไปสัมภาษณ์ทุนต่างประเทศ ทำให้ลินถึงกับเถียงผอ.ว่า คนที่คู่ควรก็คือหลานผอ.เหรอ ลินก็เลยเล่าเรียงว่าเป็นเพราะลินไม่ยอมสละสิทธิ์ใช่ไหม พอเธอทำผิดผอ.เลยต้องยกสิทธิ์ไปให้หลานตัวเอง แบบนี้ใช่ไหม ที่เรียกว่าคนที่คู่ควรผอ.ที่ถือไพ่เหนือกว่าก็บังคับให้ลินขอโทษ แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นผอ.ยังลงโทษลินด้วยการให้ลินพักการเรียนทำให้ลินจบไม่พร้อมเพื่อนในเทอมนี้ นั่นทำให้พ่อลินก็โกรธมากจนต้องเดินออกจากห้องไป ในขณะที่ทุกคนในโรงเรียนกำลังดีใจที่สอบเสร็จต่างก็มาโปรยกระดาษ แต่ลินก็กำลังออกจากโรงเรียนไปด้วยความเศร้า ก่อนออกไปก็ยังมีการส่งสายตาเป็นทุกข์ให้กับแบงค์ เรียกได้ว่าใน อี พี นี้นะครับผอ.คือ เอ็ม วี พี ของ อี พี นี้เลย ไล่คิวจนลินกลับบอครับ แล้ว อี พี นี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ เรามาต่อที่ อี พี หก กัน อี พี นี้จะแบ่งเล่าเรื่องเป็นสองฝั่ง คือลินกับคู่เกรซพัท ทางด้านลินผลจากการโกงก็ยังตามมาลงโทษลินที่บ้าน พ่อที่รู้เรื่องเงินแล้ว สั่งให้ลินเอาเงินไปคืนเพื่อน ให้ลินลืมเรื่องที่จะไปต่างประเทศ และทางพ่อเองก็ต้องขายรถส่งลินเรียนต่อไป หลังจากนั้นลินที่เศร้าอยู่แล้วก็โทรหาแม่ที่ออสเตรเลีย ตรงนี้เล่าว่าลินมีแม่อยู่ที่ต่างประเทศ แต่งงานใหม่ มีลูกอีกคน ด้วยปัญหาต่างๆ ทำให้ลินเองอยากจะหนีไปอยู่ที่นั่นกับแม่ เธอเลยเอ่ยปากถาม ทำให้แม่สงสัยว่าลินมีปัญหากับพ่อ แต่ลินก็ปฏิเสธไป ลินที่ปิดเทอม แถมยังโดนพักการเรียน เงินก็ไม่มี เธอเลยเลือกที่จะไปติวหนังสือให้เด็กๆ แต่เธอก็ดันได้ไปดุเด็กที่ดันไม่ตั้งใจเรียนเข้า ทำให้โดนหัวหน้าพี่ติวเรียกไปว่า ส่วนนี้จะเป็นการเปิดตัวละครมิวสิกหัวหน้าพี่ติวที่แนะนำให้ลินไปโกงข้อสอบเอสทิกโดยการสอบแทน การสอบแทนก็คือไปสอบแทนคนจ้างนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนรูปในหลักฐานเป็นคนที่มาสอบแทน ตัดมาทางคู่พัดกับเกรซ พัดที่เรียนจบก็โดนพ่อวางแผนให้ไปเรียนต่อที่บอสตัน แถมพ่อเองก็ยังอยากเจอเกรซอีก พัดเลยต้องไปตามเกรซมาเจอพ่อแม่แบบไม่เต็มใจ เพราะทั้งคู่เพิ่งเลิกกัน พ่อพัดจะให้เกรซไปเรียนต่อที่บอสตันด้วย เพราะพ่อเข้าใจว่าที่ผ่านมาเกรซเป็นคนทำให้พัดเรียนดีขึ้น พ่อก็กล่อมเกรซอยู่นาน พาไปเดินรอบโรงแรม แล้วก็สอนไปกล่อมไปจนเกรซตอบตกลง เมื่อพ่อออกไปแล้ว ทั้งสองคนก็กลับมาทะเลาะกันต่ออีก เกรซสารภาพเรื่องโต้งให้พัดฟัง แต่พัดก็ยังโกรธ เกรซก็ลากมาเรื่องพัดนอกใจว่าพัดว่าเห็นแก่ตัว พัดก็ว่ากลับว่าเกรซไม่ได้มีค่าอะไรให้พัดต้องรอ เกรซเลยบอกว่าที่ตอบตกลงว่าจะไปเรียนต่อ ก็เพราะว่าเกรซอยากอยู่กับพัดแค่นั้น พูดเสร็จเธอก็ขอตัวกลับไป ทางพัดที่ได้ยินแบบนั้นก็สับสนจนต้องตามเกรซไป ก็ได้มาเจอเกรซร้องไห้อยู่ในลิฟต์ ทั้งคู่ เลยปรับความเข้าใจกัน ถือว่าทั้งคู่หายกันแล้วที่ต่างคนต่างทำผิด กลับมาทางลินที่ต้องเริ่มงานสอบแทน เธอต้องมาหาลูกค้าที่บ้านเพื่อเอาพาสปอร์ต ปรากฏว่าลูกค้าก็คือเกรซนั่นเอง เกรซก็เลยเล่าเรื่องเรียนต่อบอสตันให้ลินฟัง แล้วเกรซก็ถามถึงความรู้สึกลิน ลินบอกไม่ต้องห่วงหรอก เพราะตอนนี้เราก็เป็นแค่คนสอบแทน เรียกได้ว่า เจ็บนี้ต้องจำ ก่อนสอบลินต้องต่อแถวยื่นพาสปอร์ต ทางกรรมการก็สอบถามข้อมูลเพราะสงสัย กรรมการก็เรียกตัวลินออกไป เพราะส่วนสูงลินดูสูงกว่าข้อมูลของเกรซ ลินเองก็โกหกไปจนผ่านมาได้ มันทำให้ลินได้รู้ว่าการสอบแทนมันยากและเสี่ยงจะโดนจับได้ ก่อนเข้าห้องสอบแม่โทรมาหาลิน เพราะลินเองดูไม่ค่อยดีนักตอนโทรไปครั้งแรก ตรงนี้มันเล่าว่าในขณะที่ลินกำลังจะสอบเอสติกแม่ก็กำลังเตรียมข้าวเที่ยงให้ลูก มันทำให้ลินคิดเรื่องระบบเวลาของโลกได้ ลินเลยออกจากที่สอบตรงนั้นมา ลินก็เลยมาอธิบายเรื่องแผนให้พัดกับเกรซฟัง แต่มันติดปัญหาเรื่องการจำข้อสอบออกมาจากห้อง เพราะลินจำได้ไม่ทั้งหมด นั่นทำให้ต้องหาคนเก่งอีกคนที่ยอมจะทำแบบนี้ แน่นอนว่าลินคิดถึงแบงค์ ทางแบงค์ แบงค์ก็พาแม่ไปหาหมอ หมอบอกว่าหลังของแม่มีอาการน่าเป็นห่วง และแม่อย่าทำงานหนักเพราะไม่งั้นอาจถึงขั้นต้องผ่าตัดได้ กลับมาที่ลิน ลินที่กำลังหาคนร่วมทีมอยู่ เกรซก็มาหาที่บ้าน เกรซแสดงอาการเป็นห่วงลินตอนแรกๆแม้ลินจะใจแข็ง แต่เกรซก็แสดงอาการเป็นห่วงเพื่อนจนร้องไห้ เมื่อร้องไห้ออกมาแล้วยังยกมือขึ้นมาให้ดูว่าตอนนี้เธอไม่ได้แสดงละคร ลินแพ้ให้กับมุกนี้ของเกรซไปครับ ทั้งคู่กลับมาเป็นเพื่อนรักกัน ขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน จู่ๆเสียงกริ่งก็ดังขึ้น ปรากฏว่าแบงค์มาหาลินถึงบ้าน แบงค์บอกว่าการโกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นให้ลินสอนให้เขาบ้าง แล้วเรื่องก็จบลงที่ตรงนี้ครับ จบไปทั้งสอง อี พี แล้วนะครับ เรื่องก็มาบรรจบกันเหมือนในหนัง เพียงแต่วิธีการและเหตุผลมันแตกต่างกันนะครับ เอาล่ะ มาดูดีกว่าว่ามีอะไรที่เหมือนหรืออ้างอิงมาจากหนังบ้าง ใน อี พี ห้า จะมาจบที่จุดเดียวกันกับหนัง ตรงที่ลินโดนจับโกงได้ โอเคครับ ถ้าเรียกตามหนังดังๆ ในตอนนี้จะมี Easter egg เป็นใบปลิวสอนดนตรีโดยครูพี่ลิน ที่ในหนังเป็นใบปลิวในการหาลูกค้าการโกงข้อสอบของลิน ส่วน อี พี หก เรื่องลินโดนพ่อห้ามไปต่างประเทศก็ยังคงเหมือนกัน ที่พ่อขายรถก็เหมือนกัน แต่ที่ในซีรีส์เพิ่มให้เราได้เห็นก็คือเรื่องแม่ของลินที่ในหนังมีแค่ลินที่บ่นถึงแม่ให้พ่อฟังเฉยๆ การที่พัดและเกรซโดนพ่อเรียกไปคุยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพี่มิวสิกก็ไม่มีในหนังนะครับ ตอนนี้เราอาจจะเห็นแค่ว่าเขาแนะนำการสอบแทนให้ลินแค่นั้น แต่หลังจากนี้เขาอาจจะมีอะไรให้เราเห็นนะครับ ที่บ้านเกรซก็ยังเป็นโรงพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าใน อี พี ก่อนๆ เราไม่ได้เห็นป้ายร้านที่หน้าบ้านของเกรซ และป้ายนี้ยังคงเป็นแบบเดิมกับในหนังนะครับ การที่ลินคิดออกเรื่อง time zone ที่เกิดมาจากการวิดีโอคอลก็เหมือนกันครับ เพียงแต่ในหนังลินไปเห็นแขกที่โรงแรมของพัดวิดีโอคอลกับลูกสาว แต่ในซีรีส์เป็นลินเองที่คุยกับแม่ การคุยถึงแผนการโกงข้ามประเทศก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขที่ต้องหาคนก็ยังเหมือนเดิม แต่การที่แบงค์มาขอลินที่บ้านไม่เหมือนครับทำให้เราก็ต้องดูถึงเหตุผลของแบงค์ว่าทำไมเขาเลือกที่จะทำแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบในหนังบอกได้คำเดียวครับว่าอึ้ง ซึ่งเราจะไม่บอกในคลิปนี้นะครับว่าในหนังเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ย้อนไปดูคลิปของช่องเราได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ